ทางการแล้ว จีนได้ส่งมอบเรือดำน้ำ เอส สองหก ที ลำแรกให้กับกองทัพเรือไทยเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่หลายปีที่ผ่านมาเรื่องนี้ถูกจับตามองจากทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะประเด็นการเปลี่ยนเครื่องยนต์จากเยอรมนี เอ็ม ที ยู ไปเป็นเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกร้อยยี่สิบ ที่พัฒนาโดยจีนเองซึ่งสร้างทั้งความตื่นเต้นความกังวลและข้อสงสัยในด้านประสิทธิภาพว่าจะตอบโจทย์การใช้งานของไทยได้มากน้อยเพียงใดความเคลื่อนไหวครั้งนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของกองทัพเรือไทยในการยกระดับขีดความสามารถทางทะเลให้ทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้านและสอดรับกับยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทะเลของภูมิภาคอาเซียน เรือดำน้ำ เอส สองหก ที ที่ไทยได้รับการส่งมอบนั้นเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากไทศูนย์ สามเก้า เอ หยวนคลาสของกองทัพเรือจีนมีการออกแบบเพื่อรองรับภารกิจลาดตระเวนควบคุมทะเลและป้องกันภัยคุกคามทางน้ำตัวเรือสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีตอร์ปิโดรวมไปถึงอาวุธปล่อยโจมตีทางเรือที่ทันสมัย จุดเด่นที่ถูกพูดถึงมากคือระบบขับเคลื่อน เอ ไอ พี Air Independent Propulsion ที่ช่วยให้เรือสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้ยาวนานโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาสู่ผิวน้ำ ซึ่งถือเป็นความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่งในภูมิภาคที่มีข้อพิพาททางทะเลและเส้นทางการค้าสำคัญ หนึ่งในประเด็นที่ทำให้ทั่วโลกจับตาคือการใช้เครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกร้อยยี่สิบ ที่จีนเป็นผู้พัฒนาขึ้นมาเองเดิมทีตามสัญญาจะต้องใช้เครื่องยนต์จากเยอรมนี แต่ด้วยปัญหาทางการเมืองและข้อจำกัดด้านการส่งออกทำให้ต้องเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีในประเทศของจีน การตัดสินใจครั้งนี้สร้างคำถามมากมายว่าเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกร้อยยี่สิบ จะมีสมรรถนะทัดเทียมหรือเหนือกว่ามาตรฐานที่เคยวางไว้หรือไม่บางฝ่ายมองว่าเป็นความเสี่ยงเพราะยังไม่มีการพิสูจน์ใช้งานจริงในเชิงยุทธการมากนัก ขณะที่บางฝ่ายมองว่านี่คือโอกาสสำคัญที่จีนจะแสดงศักยภาพด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้เต็มรูปแบบ สำหรับไทยการได้รับเรือดำน้ำ เอส สองหก ที ถือเป็นการเติมเต็มศักยภาพทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค เนื่องจากในอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีความสำคัญทั้งด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงการมีเรือดำน้ำทำให้กองทัพเรือสามารถเพิ่มความสามารถในการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ Deterrent และเสริมศักยภาพการปกป้องเส้นทางการค้า ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่ามหาศาลต่อเศรษฐกิจไทย อีกทั้งยังสามารถช่วยในปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน การส่งมอบครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงระหว่างไทยและจีนที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจีนถือเป็นหนึ่งในผู้จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์รายสำคัญของไทย ไม่ว่าจะเป็นรถถังหลัก วี ที สี่ รถเกราะ วี เอ็น หนึ่ง หรือระบบจรวดและเรือรบหลากหลายประเภท การได้เรือดำน้ำ เอส สองหก ที ครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่เสริมขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังเป็นการแสดงถึงการพึ่งพาและความไว้วางใจในเทคโนโลยีทางทหารของจีน อย่างไรก็ตามเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทยก็ยังมีอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะในด้านงบประมาณและความคุ้มค่า เนื่องจากการจัดหาเรือดำน้ำใช้งบประมาณจำนวนมาก อีกทั้งยังต้องมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและฝึกกำลังพล ซึ่งหลายฝ่ายตั้งคำถามว่ากองทัพเรือไทยพร้อมที่จะบริหารจัดการเรือดำน้ำในระยะยาวหรือไม่ ขณะเดียวกันยังมีข้อกังวลเรื่องความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกร้อยยี่สิบ ที่ยังเป็นเทคโนโลยีใหม่ในตลาดโลก แม้จะมีคำถามและข้อกังขาแต่การที่ไทยได้รับการส่งมอบเรือดำน้ำ S สองหก ที ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเข้าสู่ ยุคเรือดำน้ำ อย่างเป็นทางการของกองทัพเรือไทย การฝึกอบรมกำลังพลการบำรุงรักษาและการรบรับใช้ในภารกิจจริงจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าไทยสามารถใช้เรือดำน้ำนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่ หากประสบความสำเร็จจะทำให้กองทัพเรือไทยมีบทบาทมากขึ้นในการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลของชาติและสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อไป คุณอยากให้ผมขยายเนื้อหานี้ไปถึง แปดร้อย คำแบบวิดีโอสคริปต์สำหรับช่อง Auto Verse Daily สไตล์เล่าเรื่อง เหมือนที่คุณเคยขอเกี่ยวกับหัวข้อทหารและรถยนต์ไหม